กระหม่อมได้เขียนการค้าเข้าออกของตระกูลซูทั้งหมดไว้ในคำร้อง ตระกูลซูอุดหนุนรัฐเชียงด้วยเหรียญทองมากกว่า 40,000 เหรียญทุกปี สนับสนุนทหารส่วนตัวจำนวนมาก และโจรสามตาปีศาจ และติดสินบนเจ้าหน้าที่ของจังหวัดเทียนซี แม้ว่าศักดินาของเขาจะใหญ่โต แต่ก็ไม่สามารถสร้างความมั่นใจได้มากนัก แล้วเงินของตระกูลซูมาจากไหนล่ะ มันคือการค้าทาส พวกเขาใช้คนเย่เป็นทาสและขายกับชาวเชียง และไม่เพียงเท่านั้น พวกเขายังผูกขาดการลักลอบสินค้ากับรัฐชูด้วย ภายหลังยุทธการบูและเย่ รัฐบูอยู่ในสภาวะคับคั่ง แต่กองทัพฉูไม่ได้รับความเสียหาย และกลายเป็นปัญหาร้ายแรงสำหรับประเทศเย่ของเรา กองทัพของเรากำลังเผชิญหน้ากับฉูทางทิศตะวันตกมากว่าครึ่งแล้ว แม้ว่าสงครามจะยังไม่เริ่มต้น แต่กระหม่อมเกรงว่าสงครามจะเริ่มต้นในอีกไม่นานนี้ แต่ซูนานมีส่วนร่วมในการลักลอบขนสินค้าจำนวนมาก และได้รับเหรียญทองจำนวนมากผ่านทางรัฐเชียงและฉู ซูหนานต้องการทำอะไรกันแน่ จางฉงยอดเยี่ยมมาก เขาไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือเส้นหลางจากด้านหน้า วิธีดับความโกรธของกษัตริย์คือปลุกความโกรธให้รุนแรงขึ้น นำไปสู่เหตุการณ์สำคัญอีกครั้ง และส่งผลกระทบร้ายแรงในช่วงเวลาวิกฤต ซูหนานมีบันทึกลับหรือไม่ ไม่พะยะค่ะ ซูหนานป่วยอยู่ที่บ้านพะยะค่ะ ในทางการของจังหวัดเทียนซี มีใครเคยรายงานเรื่องโจรสามตาปีศาจหรือไม่ ไม่พะยะค่ะ เซินหลางไม่เต็มใจที่จะสารภาพสิ่งใด โดยบอกว่าเขาจะสารภาพทุกอย่างก็ต่อเมื่อมีคนสนิทของกษัตริย์อยู่เคียงข้างเขา ลีซวนไปสอบสวนเซินหลางเป็นการส่วนตัว ความผิดฐานหลอกลวงจักรพรรดิ คดีสาปแช่งเจ้าชาย และคดีสังหารเธอวู่จะต้องได้รับการสอบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วน พะยะค่ะหนิงฉีเจ้าก็ไปเหมือนกัน แต่อย่าพูดแค่ดูเฉยๆ พะยะค่ะ ถ้าเซินหลางไม่สารภาพเขาจะถูกริดรอนเกียรติของเขา เขาเป็นคนละเอียดอ่อนและเปราะบาง และไม่สามารถรับการลงโทษได้ ดังนั้นเขาจะพูดอะไรก็ได้ ถ้าเซินหลางหลอกลวงจักรพรรดิจริงๆ และสาปแช่งเจ้าชายจริงๆ งั้นจินโจก็ไม่ตำหนิข้าที่โหดเหี้ยมหรอก ข้านับถือเขามาก ทำไมเจ้าถึงทำกับข้าแบบนี้1 ชั่วโมงต่อมา หลี่ซวนมาถึงศาลาต้าหลี่ และพาทุกคนไปที่ห้องประหารชีวิตลับของศาลาต้าหลี่ เซินหลางกษัตริย์ต้องการถามเจ้าเรื่องบทกวีเมื่อไหร่พระจันทร์จะสดใสที่ขับร้องโดยโหวู่ เจ้าขายมันให้กับนางงั้นหรือ ใช่ ไอ้หนูเจ้ากำลังมองหาความตายจริงๆ นี่คือกุญแจสำคัญของคดีนี้ และเจ้ากล้ายอมรับมันจริงๆงั้นหรือ แม้ว่าข้าอยากจะช่วยเจ้า แต่ก็ทำไม่ได้ เสื้อผ้าของเหอวู่ในคืนนั้นเจ้าเป็นคนขายให้นางด้วยใช่ไหม ไม่ ข้าเขียนได้แต่บทกวี แต่ทำเสื้อผ้าไม่ได้ มีคนติดสินบนจิตรกรในวังให้วาดภาพเหอวู่ด้วยวิธีที่สะดุดตาเป็นพิเศษ ดึงความสนใจของฝ่าบาท เจ้าได้สั่งคนไปติดสินบนจิตรกรหรือไม่ ไม่ จิตรกรคนนั้นสารภาพโดยกล่าวว่าบุคคลที่ติดสินบนมาจากตระกูลจิน เป็นไปได้ยังไงกัน คนคนนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลจินของข้า มันคงเป็นการกล่าวหาที่เป็นเท็จ ที่บ้านของหลี่เหวินเจิ้งผ้าเช็ดหน้าผ้าไหมนั้นมีลายเซ็นหลัวหง และเหอวู่ที่เจ้าจารึกไว้หรือไม่ และคนร้ายในหลุมใต้เตียงของหลี่เหวินเจิ้งที่สาปแช่งเจ้าชาย เจ้าเป็นคนส่งคนไปฝังมันใช่หรือไม่ ไม่ เส้นหลังเจ้าเสร็จแล้ว แค่นั้นแหละ การปฏิเสธตอนนี้จะมีประโยชน์อะไร เจ้าควรจะปฏิเสธตั้งแต่แรก ตราบใดที่เจ้าสารภาพว่าเจ้าขาย เมื่อไหร่ที่พระจันทร์จะสดใสให้กับเหอวูโดยเฉพาะ ข้อหานี้ก็ชัดเจนแล้ว เส้นหลางในเมื่อเจ้าตอบคำถามเสร็จแล้ว ต่อไปข้าจะลิดรอนเกียรติทั้งหมดของเจ้า จากนั้นเจ้าจะถูกสอบปากคำโดยสามแผนก จากนั้นเจ้าจะถูกตัดสินลงโทษ หากมีสิ่งใดที่เจ้ายังไม่ได้พูดแล้วก็ มันยังไม่สายเกินไปที่จะบอกข้าตอนนี้ ร่างกายเล็กๆของเจ้าไม่อาจจะสามารถทนได้เมื่อมีการลงโทษ ท่านหลี่ทุกสิ่งที่ข้ารู้ได้รับการบอกกล่าวไปแล้ว การตายของเหอวู่ไม่เกี่ยวอะไรกับข้าเลยจริงๆ แล้วจะเกี่ยวข้องกับใคร ไม่มีทางที่เจ้าจะกำจัดข้อหาอาชญากรรมนี้ได้ อะแฮมอะแฮม หลี่ซวนเจ้าแค่ถามคำถามในนามของฟาบาเท่านั้น อย่านำอารมณ์ส่วนตัวมาด้วย ไม่เป็นไร ท่านเซินดูแลตัวเองได้ ปัญหาของข้าจบลงแล้ว มาพิจารณาคดีร่วมกับทั้งสามหน่วยกันดีกว่า ขันทีลีโปรดลิดรอนเกียรติของเซินหลางและนำเข้าสู่การพิจารณาคดีด้วย เฮ้อ นี่คือทั้งหมดที่ข้าทำได้ ท่านลีศพของเหอวู่เพิ่งถูกขนส่ง ข้าค้นพบใหม่แล้ว นางไม่ได้ฆ่าตัวตาย แต่ถูกทำให้เหมือนว่าฆ่าตัวตาย ปรากฏว่าเจ้ามีแผนสำรองงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ไม่มีทางที่เหอวู่ถูกทำให้ดูเหมือนว่าฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน ท่านจางโปรดอย่าพูดเรื่องไร้สาระ ทำไมมันเป็นไปไม่ได้ล่ะ ขันทีลีท่านยังไม่รู้ว่ามีคนมากกว่า 20 คน ถูกส่งไปปกป้องเหอวู่ทั้งชายและหญิง และพวกเขาก็อยู่ที่นั่นเสมอ แล้วที่หลังจุนกวนยี่ทำไมเหอวู่ถึงมาหาข้าคนเดียวได้ นั่นเป็นเพราะว่านักรบของเจ้าปิดกั้นทุกคนที่อยู่ข้างนอก และอนุญาตให้เหอวู่เข้าไปได้เท่านั้น3 วันก่อนนางไม่ได้ทานอาหารเย็น ดื่มไวน์และกลับไปที่ห้องของนางเพื่อเขียนจดหมายตามลำพัง เพราะนางต้องเขียนจดหมายถึงพระองค์ทุกๆ3 วัน เรามีหน้าที่ส่งจดหมายเท่านั้น และต้องไม่อ่านทุกคำหลังจากที่นางเขียนจดหมายเสร็จ พอนางเขียนจดหมายเสร็จแล้วนางก็นอนลง และคนของเราก็อยู่ที่นอกประตู การป้องกันของเราเข้มงวดมาก ในช่วงนี้แม้แต่แมลงวันก็ไม่สามารถบินเข้าไปได้ แล้วนางฆ่าตัวตายได้อย่างไร กินยาพิษทงจิ เรามีสิ่งนี้ในเฮ้ยซุยไทย สารส้มสีแดงเป็นสารหนู มีปริมาณอันตรายถึงชีวิต 0.1 กรัม ไปที่วังแล้วขอให้หมอหญิงมาตรวจร่างกาย ขอรับ แล้วการลิดรอนเกียรติและการลงโทษของเซินหลางล่ะ นี่ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วน หากเคอวู่ถูกทำให้เหมือนดูว่าฆ่าตัวตาย ทั้งสองกรณีก็ไม่เหมือนกัน ต่อไปเรามาดูกรณีของเซินหลางที่หลอกลวงจักรพรรดิก่อน การพิจารณาคดีร่วมระหว่างสามฝ่ายยังดำเนินต่อไป หลังจากการปล้นคุกถูกปราบปรามหนิงเหยียนและหยุนมิงเจ๋อก็บังคับพวกเขาเข้าไปในยาเมนเพื่อป้องกันไม่ให้เซินหลางถูกทรมาน เซินหลางเนื่องจากเจ้าสารภาพว่าเจ้าเขียนเมื่อใดที่พระจันทร์จะสดใส ข้าอยากจะถามเจ้าว่าทำไมเจ้าถึงขายบทกวีนี้ให้กับแม่นางเหอด้วย แน่นอนว่ามันเป็นเพียงการรับสาวๆและแก้แค้นหลี่เหวินเจิ้ง เจ้าจะอ้างอะไรกันแน่ เซินหลางในที่สุดเจ้าก็สารภาพว่าเพื่อแก้แค้นหลี่เหวินเจิ้ง แล้วเจ้าใส่ร้ายเหอหวูได้อย่างไร และเจ้าฝังคนร้ายที่สาปแช่งเจ้าชายไว้ใต้เตียงของหลี่เหวินเจิ้งได้อย่างไร บอกข้ามาสิ ดูเหมือนว่าท่านหวังจะเข้าใจผิดนิดหน่อย ข้าบอกว่ารักสาวๆเพราะว่าเขาสวยมาก แน่นอนข้าชอบนาง เหตุผลที่ข้าแก้แค้นหลี่เหวินเจิ้งคือข้ารู้ว่าหลี่เหวินเจิ้งชื่นชอบเหอหวูเป็นอย่างมาก ดังนั้นข้าจึงให้บทกวีแก่เหอหวูเมื่อพระจันทร์จะสดใส โดยหวังว่าจะทำให้นางประทับใจและชนะใจนาง การทำให้หลี่เหวินเจิ้งอาเจียนเป็นเลือดคือการปล้นผู้หญิงที่รักของเขา นี่ ยังอธิบายแบบนี้ได้อีกเหรอ เป็นไปไม่ได้งั้นหรือ ในเวลานั้นเหอหวูไม่รู้จักจักรพรรดิ ดังนั้นจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมที่ข้าจะไล่ตามจากระยะไกล มันคือไอซิ่งบนเค้ก ข้ากำลังพยายามทำให้เหอวู่พอใจจากระยะไกล โดยตั้งใจจะแก้แค้นหลี่เหวินเจิ้ง แล้วถ้ากษัตริย์รู้ล่ะ คิดเหรอว่าข้าเซินหลางจะตามทันเหอวู่ไม่ถึง เซินหลางเจ้ายังคงพยายามปฏิเสธอยู่ใช่หรือไม่ แน่นอนว่าเจ้าต้องการฆ่าหลี่เหวินเจิ้ง ดังนั้นเจ้าจึงใช้ประโยชน์จากเหอวู่ฝังคนร้ายไว้ในใต้เตียงของหลี่เหวินเจิ้งเพื่อสาปแช่งเจ้าชาย สิ่งที่ท่านพูดไม่สมเหตุสมผลเลยนะ ทำไมข้าจะต้องฆ่าหลี่เหวินเจิ้งด้วย เพราะในงานมั่นหมายของจางจิน หลี่เหวินเจิ้งกล่าวหาว่าเจ้าทรยศและเขียนบทกวีโคลงสั้นๆ ไว้ในหนังสือของเจ้า มีคำอยู่สี่คำ สวรรค์ลงโทษจินจุน เขาต้องการฆ่าท่าน ดังนั้นท่านต้องแก้แค้น นี่เป็นเรื่องจริง แต่ข้าได้ตอบโต้ทันทีแล้ว จินจุนสมคบคิดที่จะกบฏ และหลี่เหวินเจิ้งก็สมรู้ร่วมคิดกับจินจุน ข้าคิดว่ายังไงเขาก็จะต้องตาย แล้วทำไมข้าจะต้องกังวลด้วยล่ะ เจ้าคิดซับซ้อนขนาดนี้ได้ยังไง ข้าขายบทกวีของข้าให้กับเหอหวูเพียงเพื่ออวดสาวๆ และเพื่อเอาชนะความรักของหลี่เหวินเจิ้ง ผิดไหม เจ้าทุกคนไม่เห็นเหรือว่าข้าตามหาแค่ไหน นิงเยียนเซียน ปรมาจารย์ เหยาเอ๋อ โซหยิน เรื่องอื้อฉาวของข้าแพร่กระจายไปทั่ว หากเป็นเช่นนั้นข้าจะรอผลการชันสูตรพลิกศพ ไม่ว่าเจ้าจะตรวจสอบอย่างไรเหอวู่ก็ฆ่าตัวตาย ไม่ว่าเจ้าจะดิ้นรนแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ตราบใดที่พิสูจน์ได้ว่าเหอวู่ฆ่าตัวตายจริงๆทุกอย่างในบันทึกการฆ่าตัวตายก็จะสามารถสรุปได้ว่าเป็นความจริง ความจริงที่ว่าเจ้าทำลายความบริสุทธิ์ของเหอวู่ก็เป็นเรื่องจริงเช่นกัน เส้นหลังเจ้ามีวิธีเดียวเท่านั้นคือตาย ในคฤหาสน์ของคุณนางเจิ้นหยวน แม้ว่าเขาจะไม่ปรากฏตัวแต่ซูหนางก็ได้รับบันทึกการสอบสวนคดีของเซินหลางแล้ว จางฉงกำลังก่อปัญหาเราควรทำอะไรกับลูกชายของเขาและหลานของเขาไหม นางสนมของเซินหลางกำลังตั้งท้องด้วย เราควรเตะท้องของนางไหม ยังไม่จำเป็นในขณะนี้ เหอวู่ฆ่าตัวตายอย่างแน่นอนใช่หรือไม่ แน่นอนว่าข้าไม่ได้จับมือนางเขียนนางเขียนบันทึกการฆ่าตัวตายต่อหน้าข้าและนางเขียนทุกคำด้วยตัวนางเองนางยังดื่มชาที่ผสมสารหนูด้วยตัวเองด้วย เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเพื่อที่จะล้างแค้นเส้นหลางและได้รับความโปรดปรานจากกษัตริย์อีกครั้งเหอวู่เลือกที่จะร่วมมือกับตระกูลซูเหอวู่มีเพียงหยดเดียวในถ้วยชานี้ตราบใดที่เจ้าดื่มมันเจ้าจะตกอยู่ในความเคลื่อนไหวที่ถูกระงับและข้าจะปลุกเจ้าให้ตื่นในเวลาที่เหมาะสม หลังจากที่กษัตริย์เข้าใจความตั้งใจของเจ้าแล้วเราจะได้รับการสนับสนุนอีกครั้ง ในเวลานั้นพวกเราตระกูลซูจะต้องร่วมมือกับเจ้าเพื่อตรวจสอบและรักษาสมดุลของคุณนางสนมเปี้ยน น่าเสียดายที่เหอวู่ไม่รู้ว่าการร่วมมือกับตระกูลซูกำลังวางแผนกับเสืออยู่ขอบถ้วยชาถูกทาด้วยสารหนูแล้ว ท่านพ่อไม่ต้องสงสัยเลยว่าคราวนี้เส้นหลางจะตายแน่และเหอวู่จะฆ่าตัวตายไม่ว่าเราจะสืบสวนด้วยวิธีใดก็ตาม เส้นหลางคนนี้โง่เขลาต้องผ่านความยากลำบากมากมายในการฆ่าหลี่เวินเจิ้งและทิ้งช่องโหว่ขนาดใหญ่ไว้ให้กับเราเขากำลังร้องขอความตายของตัวเองจริงๆกษัตริย์หนิงยวนเซียนเห็นแก่ตัวและใจร้ายเขาเคยรักเส้นหลางมาก่อนและไม่สามารถทนต่อการทรยศได้อย่างแน่นอน เมืองหนูโจอยู่อย่างโดดเดี่ยวถ้ากษัตริย์ประหารเส้นหลางตระกูลจินจะกบฏหรือไม่กษัตริย์จะทรงดำเนินการเพราะเหตุนี้หรือไม่เพื่อฆ่าเส้นหลาง ตระกูลจินไม่สนใจเรื่องการทรยศอีกต่อไปหลายคนต้องการกำจัดตระกูลจินให้สิ้นซาก ตระกูลจินเป็นขยะประเภทไหนแล้วพวกเขาต้องการอยู่เคียงข้างตระกูลซูของเรางั้นหรือฝันอะไรอย่างนี้ ส่งคนไปสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งไปยังรัฐบูและอีกกลุ่มหนึ่งไปยังรัฐเชียงเพื่อไว้ ขอรับ